สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนล ช่อง YouTube นะครับจิรัตติกุลฟาร์มแพะ Official นะครับ ฝากสำหรับทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจ นะครับ ติดตามข่าวคราว ติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะนะครับ ก็ยัง แจ้งข่าวสารไปยังคุณผู้ชมทุกวันนะครับ ข่าวเรื่องตลาดนัดแพะข่าวเรื่อง ความเคลื่อนไหวต่างๆอำเภอไหนบ้างที่มีตลาดนัดก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพื้นที่ไหนที่พี่น้องเห็นว่ามีตลาดนัดแพะที่ไหน ต้องการที่จะ ให้ประชาสัมพันธ์หรือว่า ต้องการที่จะนำเสนอผ่านทางช่องนะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับการให้ข้อมูลพี่น้องทั่วประเทศ เราจะไปถ่ายทำแล้วก็แจ้งข่าวสารไปยังพี่น้องทั่วประเทศว่ามีตลาดแพะที่ไหน พี่น้องให้ความสนใจกันมากนะครับ เพราะว่า เกษตรกรเองก็อยากจะ เปลี่ยนถ่ายหมุนเวียนสำหรับแพะนะครับ ไปยังต่างจังหวัดพี่น้องที่กำลังจะเริ่มทำฟาร์มใหม่ กำลังจะเริ่มว่าเราจะเริ่มจากไงหลังจากที่พี่น้องนะครับ ศึกษาการเลี้ยงแพะมาสักระยะหนึ่งครับว่า เลี้ยงแพะนั้นมันมันดูเหมือนเหมือนกับว่าไม่ไม่ง่ายไม่ยากนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะพี่น้องก็ตอนนี้ก็ศึกษามาพอสมควรครับ ก็ตั้งใจว่าจะมีฟาร์ม ตั้งใจว่าจะ ทำฟาร์ม แล้วก็อยากจะเริ่มเลี้ยงเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแพะ ก็ จริงๆแล้วก่อนจะเลี้ยงนี่มันจะยากนิดหนึ่งนะผมว่านะ แต่พอเลี้ยงแล้วเนี่ยมันไม่ยากนะครับ พอเรา เริ่มก่อนที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ มันก็ดูเหมือนว่ามันง่ายนะครับ ก็มีเวลาให้เขา เราถามเราเองนะครับว่าเรามีเวลาให้เขาขนาดไหน ถ้าเราคิดว่าเรามีเวลาให้เขานิดเดียว หรือว่าไม่มีเวลาที่จะต้องให้อาหารเขา นะครับ แน่นอนครับมันจะกลายเป็นความยากนะครับสำหรับผมคิดว่านะ ก็พื้นที่ไหนบ้างที่มีพื้นที่ที่จะสามารถเลี้ยงได้ แล้วก็มีเวลาให้เขาได้นะครับ เช้าหนึ่งชั่วโมง ตอนเย็นหนึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เราจะมีเวลาให้เขามากกว่านั้น ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีงานประจำก็อาจจะเลี้ยงได้แค่ว่า ให้เวลาเช้าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนบ่าย เย็นอีกหนึ่งชั่วโมง นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านมีพื้นที่เยอะ มีแปลงหญ้านะครับ ก็สามารถปล่อยให้เขาไปกินได้นะครับ สามารถที่จะตัดให้เขา มา เข้าเครื่องสับมาให้เขากินได้นะครับ โดยใช้รางสำหรับให้อาหารก็ได้ หรือว่าเราจะปล่อยให้เขามีเวลาได้ไปกินเป็นส่วนตัวบ้างก็ดี ก็ดีนะครับ เป็นพื้น เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับอะไรที่มันจะทำให้เราลดเวลาลงที่จะดูแลเขาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลา แล้วก็เอาเวลาเหล่านั้นไปทำอย่างอื่นนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามข่าว คราวต่างๆ แล้วก็ ติดตามเรื่องของตลาดนัดแพะนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะเนื้อ พี่น้องที่ส่วนใหญ่นะครับตลาดที่ผมไปเจอก็จะมีแพะ ที่เป็นแพะบอลูกผสมนะครับบอสามสายเลือดบอแองโกลผสมชาแนนบ้าง นะครับบอ บอขึ้นต้นว่าบอไว้ก่อนนะครับบอผสมนู่นนี่นั่นนะครับหลายๆสายพันธุ์กันแล้วกันนะครับที่เกษตรกรได้นำมา ให้พี่น้องได้ชมกันภายในตลาดนะครับสังเกตการ สังเกตหรือว่าติดตามไปดูมาดูสถานการณ์กันก่อนนะครับว่ามี ความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ ก็น่าดูน่าชมพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่ อาจจะมีการเปลี่ยนพื้นที่บ้างนะครับ โอกาสที่พี่น้องจะใช้พื้นที่ไปยังพื้นที่ต่างๆของทางอำเภอเอราวัณพี่น้องทางวังสะพุงพี่น้องทางอำเภอเมืองเลย ตลาดนัดที่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสามารถที่เข้ามาสัมผัสบรรยากาศกันได้ทุกเวลานะครับพี่น้องก็ยังให้ความสนใจและก็ใส่ใจกันแต่ว่าข่าวคราวอาจจะไม่ได้รับแจ้งกันทุกฝ่ายนะครับว่าเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ตลาดนัดมีวันที่เท่าไหร่ของเดือนนะครับอันนี้ บอกได้เลยนะครับว่าตลาดนัดนั้นไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับว่าจะเริ่ม วันที่เท่าไหร่ของเดือน ตลาดนัดไม่ได้มีกำหนดการว่าจะต้องเป็นวันที่เท่านั้นเท่านี้ของแต่ละเดือนนะครับขึ้นอยู่กับว่า ทางคณะกรรมการนั้นจะมีการนัดหมาย อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นทุกเดือนไปนะครับว่า จะเป็นวันที่เท่าไหร่ก็คงจะมีการคุยกันไปในแต่ละเดือนเท่านั้นเองนะครับ ข่าว คราวต่างๆนะครับความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวแพะนะครับประสบการณ์ของหลายๆฟาร์มหลายๆท่าน สามารถที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับใต้คลิปได้เลยนะครับท่านมีอะไรที่จะคุย ท่านมีอะไรที่จะแสดงความคิดเห็นในคลิปใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ นะครับเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆว่าปัญหาของการเลี้ยงแพะมีอะไรบ้างก็ คอมเมนต์ใต้คลิป นะครับว่าฟาร์มท่านอยู่ที่ไหน ท่านมาจากจังหวัดอะไรนะครับท่านที่มาชมคลิปอยู่ในขณะนี้ว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรท่านมีฟาร์มแล้วท่านทำฟาร์มแพะเนื้อแพะนมสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับแบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็บอกกล่าวเพื่อนๆให้รู้จักกันนะครับสามารถ ที่จะแบ่งเบอร์โทรหรือว่าแจ้งเบอร์โทรในคลิปก็ได้ว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรนะครับก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะครับเราถือว่าเป็นช่องทางหรือว่าเป็นช่องเป็นสื่อกลางที่จะสามารถเป็นสื่อกลางระดับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงแพะก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟาร์มวัวฟาร์มกระบือฟาร์มควาย หรือว่าเลี้ยงหมูหรือว่าอะไรนะครับสัตว์หลายๆชนิดก็พี่น้องก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามคลิปนี้ได้ฝากแชร์ นะครับไปเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเกษตรกรได้มีโอกาสได้เจอคลิปนี้ แล้วก็แจ้งข่าวสารไปยังหลายๆท่านที่บอกว่ายังไม่ทราบว่าข่าวคราวความเคลื่อนไหวตลาดนัดแพะนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนของอำเภออะไรนะครับก็แจ้งไปยังทุกท่าน แล้วนะครับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับท่านก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวตรงนี้ได้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ สมาชิกพี่น้องชาวแพะ ทุกๆท่านเลยเป็นกำลังใจให้เสมอ ติดตามผลงานตลอดนะครับ แต่ละฟาร์มใกล้พื้นที่อำเภอวังสะพุง พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่วังสะพุงนะครับ เอาอย่างนี้ครับ พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ตรงไหนนะครับ เรายินดีนะครับ ยินดีนะครับ จริงๆแล้วผมอยากไปเยี่ยมทุกฟาร์มเลยนะครับ ในจังหวัดเลยว่าท่านอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดเลยนะครับ ก็แจ้งมาหรือว่าต่างจังหวัดก็ได้นะครับ แจ้งมาในใต้คลิปก็ได้นะครับ ยินดีที่จะประสานงานนะครับ อยากไปเยี่ยมถึงฟาร์ม อยากไป ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ ไปแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้นำประสบการณ์ที่ท่านเลี้ยงแพะมามาแบ่งปันเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆ กานต์แสงทองมีเดียชาแนล กานต์แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจทุกๆท่านเลยนะครับ อ๋อ นี่คือ พ่อฟาร์มพ่อพันธุ์ฟาร์มของเรานะครับ เป็นท็อกเกนเบิร์กนะครับ เป็นสายพันธุ์ท็อกเกนเบิร์ก ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เขา อยู่ในวัยที่เขาพร้อมนะครับ ผสมพันธุ์นะครับ แต่เขาก็ค่อนข้างนิสัยดีครับ ตัวนี้นิสัยดี หน้าตาก็ ไม่ธรรมดานะครับ สวยหล่อ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับทุกท่านนะครับ วันนี้ที่เยี่ยมชมให้กำลังใจนะครับ ติดตามกันได้ครับทางช่องกานต์แสงทองมีเดียชาแนลนะครับ ฝากกำลังใจด้วยนะครับ ฝากความสุขทุกท่านครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ ไข่มุก